เฮ้ย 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 มึงดู ใครอะ Vannda โอ้โห ฝรั่งเข้ามาดูเต็มเลยนะ ร้องภาษาเขมรด้วย สุดยอดนะ เอ๊ะ แต่ว่านะ นักร้องบ้านมึงเนี่ยทำได้เหมือนเขาหรือเปล่านะ อ่ะ ตัดลิซ่าออกนะ ตัดลิซ่าออกนะ เพราะว่าลิซ่านี่ถ้าอยู่ประเทศไทยเนี่ย ลิซ่าไม่ได้มีโอกาสอย่างนี้นะ มึงอย่าเคลมนะ มึงต้องให้เครดิตเกาหลีใต้นู่นนะ แต่ Vannda เนี่ยของแท้ ทำเองเขียนเอง ในนามของเขมรเลย ในนามของกัมพูชาเลย ต่างกันนะ อย่าเอามาเปรียบเทียบกันนะ ลิซ่าเนี่ยถ้าไม่ได้อยู่เกาหลีเนี่ย ถ้าเกาหลีเนี่ยเขาไม่ได้เอาไปปั้นเนี่ย ลิซ่าอยู่ไหนไม่รู้นะ อ่ะ ตัดลิซ่าออกอะ นักร้องประเทศมึงเลยนะ เออ เนี่ยชอบดูถูกประเทศกูนะ ปารีสนะ คอนเสิร์ตที่ปารีส รู้จักกันไหมอ่ะ ฮะ